สวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่กับช่องลูกข้าวเหนียว Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพา มา เช็คระบบทำความเย็นนะครับของ NMR 130 นะครับ เป็น 6 ล้อหัวแคบนะครับ <coughs> ช่วงนี้ไม่ได้กลับบ้านนะครับ อยู่ ทำงานประจำนะครับ อาการคันนี้นะครับ มันก็จะมีอาการก็คือ เวลา รถจอดนะครับแอร์มันจะไม่เย็นนะครับ เวลารถจอดแอร์มันจะไม่เย็น แต่เวลาวิ่งนะครับก็จะเย็นตามปกตินะครับ ก็เบื้องต้นนะครับสันนิษฐานก็คือ น่าจะเป็นที่คอยล์ร้อนนะครับ ที่ระบายความร้อนได้ไม่สะดวกนะครับ ก็เลยจะมาดู คอยล์ร้อน นะครับ ก็จะมาดูคอยล์ร้อนหน่อย เพราะว่าตำแหน่งที่ติดตั้งคอยล์ร้อนนะครับ ก็คือจะอยู่ <coughs> ตรงด้านหน้านะครับ ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ ติดนะครับวาง นอนกับพื้นนะครับราบกับพื้นนะครับ ซึ่งมันอยู่ที่ตำแหน่ง เยื้องๆไปทางล้อหน้าซ้ายนะครับ ประเด็นก็คือนะครับ เวลาหน้าฝนนะครับ เวลารถวิ่ง ลุยน้ำลุยโคลนนะครับ มันจะกระเด็นนะครับ มันจะกระเด็นจากล้อหน้าซ้ายนะครับมานะครับทำให้ คอยล์ร้อนตรงนี้นะครับ สกปรก นี่ก็คือพัดลมนะครับ พัดลมระบายนะครับ พัดลมระบายคอยล์ร้อนนะครับ ซึ่ง เช็คดูแล้วนะครับทำงานปกตินะครับ แต่ว่า ตัว รังผึ้งนะครับ ค่อนข้างจะสกปรกนะครับ ค่อนข้างจะสกปรก วันนี้ก็เลยจะมาทำความสะอาด นะครับ มาทำความสะอาด สิ่งที่เตรียมมานะครับ สิ่งที่เตรียมมา ก็จะเป็น น้ำยานะครับ อันนี้ไม่ใช่น้ำยาเช็ดกระจกนะครับ เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ พอดี ต้องใช้หัวปั๊มนะครับ จริงๆแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูใหม่อีกทีนึงนะครับ ค่อนข้างที่จะสกปรกนะครับ แดง น้ำโคลน ไอแอร์บ่เย็นพี่
แอร์บ่เย็น
มัน คอยร้อนข้างล่างมันสกปรก เวลาจอดมันบ่เย็น แต่ว่าเวลารถแล่นน่ะเย็นอยู่ มันระบายความร้อนบ่ทัน นะครับ คือ จริงๆนะครับ น้ำยาล้างห้องน้ำ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ ไม่ควรใช้บ่อยนะครับ เพราะว่า มันมีฤทธิ์กัดกร่อนค่อนข้างรุนแรงนะครับ คือถ้าจะให้ดีก็ใช้น้ำยา ล้างตู้แอร์ทั่วไปนะครับแต่ที่นี่ผมไม่ได้ซื้อนะครับไม่ได้เตรียมนะครับ ก็เลยใช้ อันนี้ไปก่อนนะครับ ใช้อันนี้ไปก่อนฉุกเฉิน นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะ ไปทดสอบกันเลยนะครับ นะครับด้านล่างก็จะเป็นสภาพประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะแดงเลยนะครับ อันนี้เมื่อเช้านะครับทดลองด้วยการเอาน้ำฉีดนะครับจากด้านบน แล้วนะครับ ก็ปรากฏว่า อาการค่อนข้างที่จะกลับมาปกตินะครับก็คือ เวลารถหยุดนะครับหรือว่ารถจอดเนี่ย แอร์กลับมาเย็นปกตินะครับตลอดนะครับ ซึ่งต่างกับก่อนที่จะทำนะครับก็คือเวลาจอดปุ๊บนะครับ แอร์ก็จะ มันจะไม่มีความฉ่ำนะครับมีแต่ลมนะครับ ทีนี้ผมก็เลยจะมานะครับ ทำความสะอาดซ้ำนะครับโดยการใช้น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับกัดทำความสะอาดพวกสิ่งสกปรกพวกนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวจะลองเลยนะครับอันนี้ก็คือจะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องถอดด้านบนนะครับมันถึงจะง่ายแต่ผมขี้เกียจนะครับ อาศัยมุดฉีดเลยนะครับ ก็ระวังเรื่อง มันจะกระเด็นเข้าตาเข้าอะไรตัวเองนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอาน้ำฉีดก่อนนะครับ คือถ้าจะให้ดีก็เอาน้ำฉีดให้มันชุ่มๆก่อนก็ได้ แต่ผมต้องการ ให้มัน คือถ้าเอาน้ำฉีดให้ชุ่มนะครับ เวลาเราฉีดน้ำยาไปมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรมันก็จะหยดน้ำยาทิ้งเร็วเกินไปนะครับ เนี่ย ดูนะครับ ดูนะครับ สิ่งสกปรกที่มันกัดออกมานะครับ ดูนะครับความสกปรกนะครับ โอ้โหฉุนมากครับ กลิ่นฉุนมากครับ โอ้ย นี่ครับ หยดใส่แขนนะครับแสบเลยนะครับ ดูนะครับ คราบสกปรกนะครับ นะครับดูสิ่งสกปรกนะครับ ดูสิ่งสกปรกที่หลุดออกมานะครับ นะครับในฟองนะครับ โคลนนะครับที่มันหลุดออกมานะครับ เดี๋ยวจะทำการล้างนะครับแล้วก็เทสลองดูเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้ ลองติดเครื่องเปิดแอร์แล้วนะครับ เย็นนะครับ เย็นกว่าก่อนทำนะครับ คือปกติแล้วติดเครื่องทิ้งไว้นี่เป็น10นาที จะ20นาทีก็ไม่เย็นนะครับถ้ารถไม่วิ่ง ตอนนี้ถือว่า ดีขึ้นเยอะครับ มีไอเย็นมีความฉ่ำ เดี๋ยวจะพาไปดู นะครับ นี่คือหน้าตาตรงที่ล้างนะครับ รู้สึกว่าจะมีความขาวของ รังผึ้งนะครับ โผล่ขึ้นมานะครับ แต่ว่าเหมือนยังล้างไม่สะอาดเท่าไหร่นะครับ ยังมีเหมือนฟองอยู่นะครับ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างกันเลยนะครับ ระหว่างที่ มันกัดออกแล้วกับยังไม่ออกนะครับ วันนี้ก็คือให้เห็นข้อแตกต่างกันเลยนะครับ หลังจากพาไปดูนะครับ บริเวณที่ล้างทำความสะอาดนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาบนรถนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เย็นนะครับ เย็นเย็น เย็นกว่าเดิมนะครับ อาจจะยังไม่ 100% นะครับ แต่ว่าก็เย็นขึ้นนะครับ เย็นแบบว่า ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะครับ มีความฉ่ำมีความอะไรขึ้นมาหน่อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับฝากติดตามรับชมนะครับ ติดตามช่องลูกข้าวเหนียว Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ